สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของครูบุ๋มนะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วในรายวิชาภาษาไทย เด็กๆคะ เดี๋ยววันนี้นะคะครูบุ๋มจะมาขึ้นเรื่องการเขียนนะคะ การเขียนในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นการเขียนย่อความนะคะ นักเรียนรู้ไหมว่าการเขียนย่อความมันเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวครูบุ๋มจะมาบอกความหมายของมันนะคะ การเขียนย่อความเลย เรามารู้ความหมายก่อนเนาะว่ามันเป็นยังไงนะคะ การเขียนย่อความเนี่ยก็คือการเก็บเนื้อความสำคัญนะคะ หรือว่าแนวคิดที่สำคัญของเรื่องให้ครบสมบูรณ์ แล้วก็เราจะนำไปเรียบเรียงใหม่นะคะ ให้มีเนื้อความที่สั้นกระทัดรัดนะคะ แล้วก็กระชับความยิ่งขึ้นนะคะ ใจความสำคัญ นักเรียนต้องระลึกไว้เลยนะคะ ใจความสำคัญมันจะหายไปไม่ได้นะคะ ใจความสำคัญก็คือประโยคนะคะ หรือว่าข้อความที่มันสำคัญนะคะ ของย่อหน้านั้น ถ้าเราตัดออกไปเนี่ย ก็จะทำให้เนื้อความนั้นน่ะเสียนะคะ หรือว่าเนื้อความเปลี่ยนไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราอย่าตัดใจความสำคัญของเรื่องออกนะคะ เรามาดูก่อน ก่อนที่เราจะไปเขียนย่อความนะคะ ว่าเราจะต้องทำยังไงก่อน การเขียนย่อความนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เราจะต้องอ่านเรื่องที่เราจะย่อนะคะ ให้เข้าใจก่อนว่าเรื่องนั้นเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ และก็อย่างที่สองนะคะ หาคำหรือกลุ่มคำหรือว่าประโยคที่สำคัญของเรื่องเลย เพื่อที่เราจะนำมาจับใจความสำคัญนะคะ แล้วก็อย่างที่สามการใช้ภาษานะคะ เราจะใช้ภาษาของเราเองนะคะ ใช้ภาษาง่ายๆ กระทัดรัดนะคะ แล้วก็เป็นสำนวนของตัวเอง หรือเป็นคำพูดของตัวเองนั่นเองนะคะ ให้มันได้ใจความ แต่ว่าใช้เป็นคำพูดของตัวเองนะคะ และก็อย่างที่สี่ เราจะต้องสามารถบอกที่มาของเรื่องที่เราจะย่อได้นะคะ เดี๋ยววันนี้ครูจะให้นักเรียนย่อความเนาะ เรามาดูรูปแบบการย่อความนะคะ ย่อความก็จะมีการย่อข่าวนะคะ ย่อข่าวเรื่องเรื่องอะไร เราสมมติว่าเราจะย่อเรื่องสถานการณ์โควิดนะคะ เราก็เขียนเรื่องเลยนะคะ ว่าเราจะย่อความเรื่องนี้ เราเอามาจากไหนเนื้อความเรื่องนี้นะคะ เราอาจจะเอามาจากข่าวไทยรัฐทีวีก็ได้นะคะ ความว่าคำว่าความว่าเราก็เขียนอธิบายไปนะคะ ว่าเราได้อ่านเรื่องนี้แล้ว แล้วมันเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าครูบุ๋มจะไม่ได้ให้ย่อข่าวเนาะวันนี้ และก็บทความก็เหมือนกันค่ะ บทความนะคะ เวลาถ้าเราจะย่อบทความสมมติ เราย่อบทความกระทะปฏิวัติอาหารไทยนะคะ เราก็บอกชื่อเรื่องไปเลย เอามาจากไหน อ่า เอามาจากมติชนนะคะ ของใคร ของใครก็บอกชื่อว่าใครเป็นผู้เขียนบทความนี้นะคะ อันนี้คือรูปแบบของการย่อนิทานในวันนี้ที่ครูจะให้นักเรียนทำนะคะ รูปแบบของการย่อนิทานนะคะ เราสมมติว่าครูให้ย่อนิทานนะคะ เรื่อง เรื่องอะไร เดี๋ยวครูจะกำหนดให้นะคะ วันนี้ว่าจะให้นักเรียนย่อเรื่องอะไรจากนะคะ จากหนังสือเล่มไหนนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ จากที่นักเรียนเคยอ่านไปแล้วนะคะ ย่อนิทานเรื่องการผจญภัยของสุดสาครจากหนังสืออะไรลูก จากหนังสือวรรณคดีลำนำของกระทรวงศึกษาธิการนะคะ ความว่าคำว่าความว่าตรงนี้เราก็เขียนเนื้อหาย่อที่เราอ่านหรือเราได้ดูเรื่องของครูที่ครูให้ดูไปนะคะ ว่าการผจญภัยของสุดสาครเนี่ยเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าครูบุ๋มจะมี เนื้อเรื่องมาให้นะคะ เดี๋ยวก่อนที่นักเรียนจะไปทำนะคะครูบุ๋มให้ เรื่องย่อมาหนึ่งเรื่องนะคะ เดี๋ยวครูบุ๋มจะอ่านให้ฟังเนาะว่าเรื่องนี้มันเป็นยังไงนะคะ เขาบอกว่านะคะ เรื่องนี้ชื่อว่ากบกับวัวนะคะ กบกับวัวมีอยู่กี่บรรทัด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีอยู่แปดบรรทัดนะคะ เดี๋ยวครูบุ๋มจะย่อจากแปดบรรทัดเนี่ยให้น้อยลงกว่าเดิมนะคะ แต่ว่าใจความสำคัญก็ยังอยู่นะคะ เดี๋ยวครูบุ๋มจะอ่านให้ฟังเนาะ เขาบอกว่าครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ขณะที่ลูกกบกำลังวิ่งเล่นอยู่ริมบ่อน้ำ มันก็ไปเจอกับสัตว์ประหลาดตัวหนึ่ง มันจึงรีบกลับไปเล่าให้พ่อฟัง พ่อจ๋าพ่อจ๋าหนูไปเจอสัตว์ประหลาดมา มันน่ากลัวมาก มันมีเขาบนหัว หางยาว ตัวมันใหญ่เท่าภูเขาเลย พ่อกบตอบว่า อ๋อ มันคือวัว ตัวมันใหญ่กว่าพ่อนิดเดียวเอง พูดจบมันก็เป่าลมเข้าท้องตัวเองครั้งแล้วครั้งเล่า แล้วจึงถามลูกกบว่า พ่อตัวใหญ่เท่ามันหรือยัง ลูกกบตอบว่ายังจะพ่อมันใหญ่กว่านี้เยอะเลย พ่อกบเป่าลมเข้าท้องแล้วถามลูกชายอีก ใหญ่กว่านี้อีกพ่อ พ่อกบได้ยิน เช่นนั้นก็หายใจเข้าลึกๆเป็นครั้งสุดท้าย แล้วพูดว่าพ่อมั่นใจว่าวัวตัวนั้นไม่มีทางใหญ่เท่า พูดได้เพียงเท่านั้นร่างของมันก็ระเบิดออกทันที นักเรียนคะที่ครูอ่านมานะคะ เดี๋ยวครูจะย่อให้ สั้นกว่าเดิมนะคะอ่าครูจะย่อให้สั้นกว่าเดิม เห็นไหมคะ เรามาดูรูปแบบของการย่อนิทานก่อน ย่อนิทานเรื่อง เรื่องอะไรคะเด็กๆ เรื่องอะไร เอาเรื่องนี้มาเลย เรื่องกบกับวัวนะคะ กบกับวัวเราก็เขียนไปเลยนะคะ เขียนตรงนี้ เดี๋ยวครูเขียนให้นะคะ อ่า ย่อนิทานเรื่องกบกับวัวนะคะ เราก็เขียนเนื้อเรื่องไปเลย กบกับวัว อันนี้ครูให้ตัวอย่างเฉยๆนะคะ จากนักเรียนมาดูจากอะไรตรงนี้เขาได้บอกไหมคะ ตรงนี้เขาไม่ได้บอกนะคะ เขาไม่ได้บอกว่าใครเป็นผู้แต่งนะคะ ใครเป็นผู้แต่ง อ่ะครูบุ๋มขอละไว้นะคะ ว่าอันนี้เขาไม่ได้ระบุผู้แต่งนะคะ ของใคร ของใครเขาก็ไม่ได้ระบุนะคะ ของใครเขาไม่ได้ระบุ อ่ะครูบุ๋มก็ไม่ได้ระบุเหมือนกันนะคะ ความว่าคำว่าความว่านักเรียนคะ ครูบุ๋มจะย่อนะคะ ครูบุ๋มจะย่อให้เนื้อเรื่องเนี้ยมันสั้นลงนะคะ แต่ว่าใจความยังเหมือนเดิม ใจความยังเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวครูจะ อ่านเรื่องนี้ให้ฟังที่ครูย่อนะคะครูบอกว่าครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ขณะที่ลูกกบกำลังวิ่งเล่นอยู่ริมบ่อน้ำ มันจึงไปเจอกับสัตว์ประหลาด จึงรีบกลับไปเล่าให้พ่อฟัง หลังจากนั้นพ่อได้ฟังก็รู้เลยว่ามันคือวัว และบอกลูกว่ามันตัวใหญ่กว่าพ่อนิดเดียวเอง หลังจากนั้นก็เป่าลมเข้าท้องตัวเองครั้งแล้วครั้งเล่าจนทำให้ร่างของมันระเบิด นักเรียนคะ ใจความสำคัญที่ เราอ่านนะคะ ใจความสำคัญที่เราอ่านเมื่อกี้ยังอยู่เหมือนเดิมเลยนะคะ แต่ว่าเนื้อความเป็นยังไงลูก เนื้อความสั้นลงนะคะ อันนี้ครูเอามาเขียนเป็นภาษาของครูเอง หรือว่าเล่าเรื่องให้นักเรียนฟังจากที่ครูบุ๋มอ่านนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะที่ครูบุ๋มจะให้นักเรียนทำนะคะ ให้นักเรียนเอาหนังสือภาษาพาทีขึ้นมานะคะ หนังสือสีชมพูของพวกเรานะคะ ภาษาพาที แล้วเปิดไปหน้าที่หนึ่งร้อยหกสิบห้านะคะ เปิดตามครูบุ๋มเลยนะ หนังสือภาษาพาทีนะคะ แล้วก็เปิดไปหน้าที่หนึ่งร้อยหกสิบห้า เรื่องนี้ที่ครูบุ๋มจะให้อ่านนะคะ มีชื่อเรื่องว่าเจ้าสีทองนะคะ เจ้าสีทอง เจ้าสีทอง นักเรียนเห็นไหมคะ อ่ะ เปิดตามครูบุ๋มไปด้วยนะ ถ้านักเรียนเห็นแล้วนะคะ ถ้านักเรียนเปิด นักเรียนจะเห็น ฤาษีใช่ไหมคะ อ่า มีฤาษีและก็มีแมวนะคะ มีแมวสีทองตัวหนึ่ง นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะครูบุ๋มจะให้นักเรียนนะคะ อ่าน อ่านหน้าที่หนึ่งร้อย หกสิบห้าจนไปถึงหน้า หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ ก็จะจบเรื่องนี้พอดีนะคะ เรื่องเจ้าสีทอง นักเรียนอ่านให้เข้าใจนะลูก หลังจากอ่านแล้วนะคะ ให้มาทำอะไร หลังจากอ่านแล้วครูบุ๋มจะให้นักเรียนมาทำแบบฝึกหัดหน้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ด ย่อนิทานเรื่องอะไร ครูบุ๋มขอซูมนิดนึงเนาะ ย่อนิทานเรื่องอะไรที่ครูบุ๋มให้ เขียนนะคะ ที่ครูบุ๋มให้ย่อนิทานเรื่องอะไรคะ เรื่องเจ้าสีทอง นักเรียนก็เขียนชื่อเรื่องไปเลยนะคะ เรื่องเจ้าสีทอง เดี๋ยวครูบุ๋มเขียนให้ดูเป็นตัวอย่างด้วยเนาะ เราค่อยไปย่อความนะคะ เจ้าสีทอง นักเรียนเขียนไปเลยนะ เขียนตามครูบุ๋มเลย เจ้าสีทองนะคะ เรื่องที่เราย่อวันนี้ เจ้าสีทอง จากหนังสือ จากหนังสืออะไรคะ วิชาอะไรเอ่ย หนังสือภาษาพาทีนะคะ เราก็เขียนไปเลย หนังสือภาษาพาที เขียนตามครูบุ๋มเลยนะคะ ภาษา พาที ต่อไปผู้แต่งนะคะ ผู้แต่งของใครเอ่ย ผู้แต่งเขาไม่ได้ระบุใช่ไหมคะ แต่หนังสือนี้มาจากไหนเอ่ย กระทรวงศึกษาธิการนะคะ เพราะฉะนั้นครูบุ๋มให้ผู้แต่งเป็นกระทรวงศึกษาธิการนะคะ เด็กๆเขียนตามครูบุ๋มเลยนะ อ่า กระทรวงศึกษาธิการ ศึกษาธิการนะคะ อ่ะ อันนี้หัวข้อนะคะ หัวข้อนักเรียนจะเหมือนครูบุ๋มเลยนะคะ แล้วจากนั้นนะคะ เจ้าสีทองมีอยู่กี่หน้า เจ้าสีทองมีอยู่สามหน้านะคะ แต่ว่าครูบุ๋มจะให้นักเรียนย่อนะคะ ให้นักเรียนย่อแค่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ให้เหลือห้าบรรทัด เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องย่อใจความสำคัญให้ได้นะคะ จะต้องจับประเด็นให้ได้ว่าเรื่องเนี้ยเขาพูดถึงเรื่องอะไรนะคะ แล้วก็มีความเป็นมายังไง เอาแค่ห้าบรรทัดเขียนลงไปนะคะ นักเรียนไม่ต้องเขียนข้อสี่นะคะ เดี๋ยวครูบุ๋มจะดูการเขียนของนักเรียนนะคะ ว่าเราสามารถย่อความได้หรือไม่นะคะ ให้นักเรียนทำเฉพาะข้อสามข้อเดียวเลยนะคะ ให้นักเรียนไปอ่านหนังสือ อย่าลืมนะคะ อ่านหนังสือเรื่องเจ้าสีทองจากหนังสือภาษาพาทีหน้าที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าถึงหน้าหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ นักเรียนจะต้องอ่านให้เข้าใจก่อนนะคะ ค่อยมาเขียน ก็เหมือนให้นักเรียนอ่านแล้วก็ไปเล่าให้คนอื่นฟังนะคะ ว่าเรื่องนี้มันเป็นยังไงนะคะ ให้นักเรียนย่อให้เหลือแค่ห้าบรรทัดนะคะ ข้อนี้ไม่ต้องเขียนนะคะ ข้อนี้ไม่ต้องทำนะคะ ข้อนี้ไม่ต้องทำ เดี๋ยวเราเอาไว้ทำในชั่วโมงต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนอ่านแล้วก็จับใจความสำคัญแล้วมาเขียนย่อความให้ถูกต้องกันนะคะ สำหรับวันนี้เจอกับครูบุ๋มเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ